มีอะไรบ้างวะเนี่ยที่3เป็น เฟอร์รารี่เนาะเฟอร์รารี่โอ้มี Lamborghini อยู่ที่5ด้วย มา จุดสตาร์ทน่าจะเป็นข้างหน้านะก่อนจะถึงเส้นชัย มาครับ let's go เดี๋ยวพร้อมจะธงเขียวด้านหน้าเป็นธงเขียวแล้วเนาะ
Green flag, green flag.
มา โหออกสตาร์ทไม่ดีว่ะ ไปครับธงเขียว เหยียบตรงไปเลย โอ้โหโอ้โหเฟอร์รารี่ ชนไหมเนี่ยโอ้โหชน โอ้โหโตโยต้าออกสตาร์ทนำไปก่อนเลยฮะ โตโยต้านี่คือไปก่อนใครเลยนะเนี่ยไมคอนเวย์ไปเร็วมาก ชึบจึบ เกียร์สองมาครับ โหแล้วออกสตาร์ทมาดีมาก อันนี้มันง่ายไปไหมโหมันง่ายไปว่ะ ชึบ ได้ออกสตาร์ทหัวแถวนี้ก็ถือว่าไม่ยากนะ ออกสตาร์ทหัวแถวไม่น่ายากขนาดนั้นหรอกผมเชื่อได้เลย นี่อ่ะใช่ด้วยตรงนี้คือต้องเบรกก่อนถึงโค้งจริง ดูน้ำมันหน่อยดีกว่าจะหมดในอีกกี่ โอเคจะหมดในเวลาอีก14นาที จะหมดในเวลาอีก14นาทีเนาะ โอ้โหแล้วผมยังไม่รู้เลยว่าสนามนี้เวลาจะเข้า pit ต้องเข้าแบบต้องเบรกยังไงถึงจะ ให้ความเร็วมัน perfect น้ำมันอีกประมาณ16นาทีจะหมดเนาะ
34.17.
เหยียบไปเลย เบรกหน่อย ขับจริงๆมันไม่มีลายแบบนี้นะเนี่ยถ้าเกิดขับจริงๆต้องจำเอาเองเลยว่าต้องเบรกยังไงด้วย ขับรถจริงๆผมว่าได้ประสบการณ์ดีกว่าในเกมนะ ไล่ปะทะกับโตโยต้าเดือดมากครับตอนนี้ ชึบ เกียร์สองไป แต่ดู sector หนึ่งนะ sector หนึ่งเวลาห่างจากที่หนึ่งอยู่นิดนึง ตามยากเหมือนกันนะเนี่ย แซงก็ยากด้วย เป็นสนามที่แซงยากกันนะเพราะว่าด้วยความที่ space มันไม่ค่อยมีด้วย เป็นสนามที่ผมว่าแซงยากนะสนามนี้เพราะว่า space ก็ไม่ค่อยจะมีเยอะด้วย โหบานออกไปหน่อย ดู energy หน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้าง ยังพอมี energy อยู่บ้างนะเนี่ยต้องเก็บ energy ไว้ โอ้โน โหพลาด เออ my god โอ้ยโหเกือบ ไปก่อนเลยพี่ โหเบรกพลาดว่ะเมื่อกี้ โหโดนเฟอร์รารี่สองคันแซงอีก แซงไม่ได้ว่ะ ผมอยากจะแซงอ่ะแต่แซงไม่ได้เลย เอ้ยเอ้ยตรงนี้แซงได้นะเนี่ย ชิเคนแซงได้ไหมเนี่ย โอ้ โหและเสียบมาสวยมาก แล้วจะแซงกลับว่ะ โหเมื่อกี้เสียบมาสวยมากทุกคน <laughs> เสียบแบบตึงๆเลยเมื่อกี้โอ้โห อันนี้เขาก็จะเสียบกลับเหมือนกันยังไงไม่ให้เสียบหรอกเฟอร์รารี่ ย่างไหนนะพี่ไอกูดี้ โอเคสวย วู้ฮู้ let's go ยางตอนนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 77% 77% ผมว่ายังไม่ต้องเข้าพิทไปเปลี่ยนยางหรอกเชื่อผมดิ เติมแค่น้ำมันอย่างเดียวพอโหข้างหน้ารถเยอะมาก โหข้างหน้ารถโคตรติดเลยทุกคนโอ้โห รถแข่ง GTE ก็น่าจะเป็นสภาพนี้แหละ โอ้อะไรวะน่ะข้างหน้าโอ้โห ใจเย็นอันนี้ ออกขวาได้ แซงเฟอร์รารี่ได้ไหมเนี่ย โอ้ยังแซงไม่ได้อะ โอ้รถเยอะมากทุกคน โอ้แต่รถเยอะจริงนั้นเนี่ย โหแล้วเฟอร์รารี่อยากจะเสียบมากเฟอร์รารี่อยากจะเสียบมากครับ โอ้ย โหแล้วผมจะเสียบ โอ้ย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 โอ้โห นี่นะยูเทิร์นรถกลับได้ไหมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวกลับขึ้นถนนได้ป่าวะ โหแต่แซงยากว่ะเมื่อกี้คือแบบรถเยอะมาก และ hypercar ตามหลังผมเต็มเลย โอ้แต่แซงยากนะเนี่ยทำเป็นเล่นนะ ผมว่าแล้วแหละแซงยากจริงเมื่อกี้ขนาดแบบ เมื่อกี้พยายามอยากจะพยายามตามเฟอร์รารี่ให้ได้นะแต่แบบโหยังแซงยากเลยอะ ออกมาก็ น่าจะออกมาเจอกับโตโยต้าแล้วมั้งเนี่ย ถ้ายางเปอร์เซ็นต์มันยังเยอะอยู่ผมว่ายังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหรอกยางอะ แซงได้ใช่ไหมเนี่ย เหมือนคิดว่าน่าจะแซงได้นะ โอเคแซงรัวๆแซงรัวๆแซงรัวๆแล้วออกมาอยู่
9 2 20 7.11.
หน้าเฟอร์รารี่โอเค คิดไปคิดมาเข้า pit ก่อนเลยก็ได้นะครับเนี่ย โอเคอย่างน้อย มาอยู่ที่4ก็ยังดีนะครับ ตอนนี้ไหนดูหน่อย เดี๋ยวผมว่าต้องรอเข้าทางตรงก่อนนะเดี๋ยวดูน้ำมันก่อนด้วยแล้วก็ยาง โหยาง58น้ำมันอีก10นาทีจะหมด เขาโค้งมาเชือบ ยังตามเฟอร์รารี่เข้าใกล้ไม่ได้เลยตอนนี้ ธงเหลือง What เกิดอะไรขึ้นวะ
9 133.83.
มีธงเหลืองเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น แต่อย่าเล่นกับคนด้วยกันเองนะมันน่าจะสนุกมากเฮ้ย โอ้รถจะ oversteer ได้เลย ว้าวควันข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นวะนั่นน่ะ โอ้ยโอ้โหปอร์เช่นี่หว่า โอ้โหปอร์เช่ ขอแซงนะครับไปละ นี่แพ็กซีซั่นปี 2024 นี่กว่าจะเสร็จนี่ถึงปีหน้าเลยนะเนี่ย และไหนจะต้องทำปี 2025 อีก ปีหน้าเดี๋ยวเห็นจะมีแอตตันมาตินด้วยนี่ นะครับ ชึบ ออกโค้งตึงๆ เริ่มเหยียบเข้ามาใกล้เฟอร์รารี่ได้นิดหนึ่งนั่นเนี่ย โอเค GTE เข้า pit เรียบร้อย มีธงเหลืองอีกแล้วเหรอเฮ้ย ไม่ธงเหลืองมันมา ไว
That time was a 1:35.23.
มาไวมาบ่อยจัง <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้มองทาง ชืบ สนามนี้ถ้าผมว่าเล่น24 ชั่วโมงก็ไม่น่าเอ้ยเฮ้ย เข้าพิทเลยดีกว่าไหม อยากจะเข้าพิทอะ เข้าพิทเลยก็ได้นะเนี่ย โหอะไรวะนะเมื่อกี้ What the fuck เดี๋ยวฮะ อะไรเนี่ยเดี๋ยว ก่อน What the fuck ฮะ เฮ้ยแปลกๆนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว โหแล้วต้องจอดรถอย่างนี้ขอบคุณมาก
201.12.
<laughs> What the fuck อะไรอันนั่นน่ะ เอ้ยทุกคนผมว่าเกมนี้มันแปลกๆละ อะไรอ่ะ ทำไมรถมันยังจอดอยู่แบบนั้นน่ะเดี๋ยวก่อน ก็ว่าทำไมธงเหลืองแปลกๆวะ <laughs> เจอแบบเมื่อกี้ไปงงเลยฮะ แต่ก็เข้าใจได้แหละว่าสนามเพิ่งปล่อยแรกๆก็ต้องเจอบั๊กแหละเนาะ สนามเพิ่งปล่อยแรกๆก็เข้าใจได้แหละว่ายังไงก็ต้องเจอบั๊กแน่ๆ 100% โหยางยังไม่ร้อนเลย โหเฟอร์รารี่มา เปิดทางให้เขาก่อนแล้วกัน ไม่ผมงงมากเลยนะเมื่อกี้คืออะไรวะ แต่ก็น่าเข้าใจได้แหละเพราะว่าเกมมันยังไม่เสร็จเลยเนาะ เอ้ยอย่าชนหลังขอบคุณมาก เกือบชนเฟอร์รารี่แล้วไหมล่ะ ข้างหน้าเป็นอะไรอ่ะ BM โอเคข้างหน้าเป็น BM แต่ผมว่าดูจากลักษณะแล้วผมว่าเสียบเฟอร์รารี่ถือว่าใช้ได้นะถ้าเกิดใครชอบแบบรถ hypercar อะ เข้า pit ไหมเข้า pit เรียบร้อย ผมว่าถ้าเข้า pit ไปมันก็ต้องเจอเหมือนที่ผมคิดแหละ
Time 1:32.72.
ก็น่าจะยังไปติดอยู่หน้า pit อย่างนั้นอะ คือถ้าเข้าไป pit แล้วไปเจออย่างนั้นนี่ผมว่าก็ยังไงก็แปลกๆนะเกมนี้ โอ้โหจะหลุดแทนเลยเมื่อกี้ ค่อยๆเบรก ชึบสวย ว่าไงเฮอร์โจต้า ด้านหน้าเป็นเฮอร์โจต้าครับกับ BM ทีม WRT แต่อยากรู้มากเลยผมจะแซงได้ปะโอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้โหชน โอ้ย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  ธงเหลืองเอ้าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนั่นน่ะ ว้าว what the fuck เกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> Energy เดี๋ยวมันก็จะหมดแล้วนะเนี่ย อีกแค่4 นาทีแต่ผมว่าผมขับไปให้จบเลยก็ได้นะเนี่ย ขอแซงหน่อยละกันนี่แซงตรง chicane เลย <laughs> แซงตรง chicane เลยดีกว่าง่ายดี <laughs> เออโอ้โห อันเมื่อกี้ก็ใส่ซะสุดเลย <laughs> มาถึงเส้นชัยละ โอ้จากที่1ตกมาที่10ตอนนั้นไปพลาดอย่างเดียวเลยไอ้ตรงนั่นอะไอ้อะไรนะ ตอนนั้นเรามาพลาดไอ้ตรงไหนนะโค้งที่มันก่อนจะถึงทางตรงใช่ป่ะที่เลี้ยวซ้ายอะผมจำได้ มาถึงเส้นชัยแล้ว ก็ยังธงเหลืองเหมือนเดิมนะ เรียบร้อยจบ ไหนเดี๋ยวดูตอนนั้นเนี่ยไอตอนที่เข้าพิทอะอยากรู้มากโอ้โหนี่ก็รถหมุนมาจากไกลเลย แต่แบบงงแปลกๆมากเลยอะทำไม AI มันมากระจุกอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวปั๊บผมขอดูไอ้ก่อนหน้านี้ดิมันเกิดอะไรขึ้นอะ ผมว่ามันต้องอยู่ที่คาดิแลกแหละมันต้องดูก่อนคาดิแลกมันทำไมมันหยุด แต่เดี๋ยวมันต้องอะและไอ้นี่มาจากไหนเนี่ยแล้วไอ้ BM นี่ยังไงเนี่ย เฮ้ย แป๊บหนึ่ง อันนี้ต้องหันหน้าออก แต่แอบงงนะทำไมมันไม่ไปวะ โอ้ยผมว่าเกมนี้มันเริ่มไปจริงๆแล้วว่ะทุกคน